นะคะ แล้วก็เบอร์ที่ 2 ค่ะ ศิลปินเป็นศิลปินผู้ชายนะคะ เป็นศิลปินผู้ชายอายุ 19 ปีค่ะพี่น้องคะ จริงๆ น้องกะมาเรียนลำนะคะ มาเรียนลำกับครูน้อยค่ะ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับครูน้อยนะคะ พี่น้องคะ แต่ขณะเดียวกันครูน้อยก็มองเห็นความสำคัญของน้องนะคะ ในช่วงปิดเทอมนะคะ น้องเติ้ลภูตะวันค่ะพี่น้องคะ น้องเติ้ลภูตะวัน อันนี้ก็อายุ 19 ปีค่ะพี่น้อง อายุ 19 ปีนะคะ หนุ่มหน้ามนต์คนชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะ อายุ 19 ปี เป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะ ฝากให้กำลังใจน้องแหน่ก็แล้วกันนะคะ น้องก็สิมีเสน่ห์ของเสียงก็คือจะเป็นคนที่มีลูกคอที่แบบมีเสียงแหบนิดๆ ผสมค่ะ แล้วซึ่งครูน้อยก็มองเห็นว่า เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ย มันก็น่าให้โอกาสเด็กนะ นะคะ พี่น้องคะ ก็เลยเอามาปั่น ก็เลยเอามาสอนนะคะ ก็เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งค่ะ ที่ครูน้อยมาเจียระไนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือน้องเติ้ลภูตะวันนะคะ พี่น้องคะ หนุ่มหน้ามนต์คนชัยภูมิค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็เตรียมค่ะ เตรียมเพลงให้นะคะ ก็มีซิงเกิลมาอยู่สองสามเพลงที่เตรียมให้อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโคเวอร์ไหม อันนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะพี่น้องคะ แดดออกค่ะ แดดออกแล้วแดดก็ส่องตานะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานของน้องเติ้ลภูตะวันค่ะ สำหรับ